นะครับก็สวัสดีนะครับก็ไม่ได้เจอกันเกือบปี ครึ่งปีเลยด้วยซ้ำมั้งโอเคก็ วันนี้เราก็จะมาดูสวนสัตว์ทั้งหมดกันว่ามันจะมีตัวอะไรบ้าง ส่วนแรกก็จะเป็นแบบพวกนั่นแหละครับผม สัตว์ธรรมดา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทางเลี้ยว ซึ่งจะเลี้ยวมาจะมีเสือดาว มีหมีอะไรเงี้ย ตรงนี้นะครับยาวมา สร้างไปเกือบเต็มแมปเลยด้วย อันนี้ก็จะมีพวกม้า มันกระโดดสูงใส่กันเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแรดด้วย ซึ่งมันอยากจะไปขวิดสิงโตมากๆ แล้วก็มีอูฐอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเสืออยู่นี่ ถัดมาก็จะเป็นในโซนของโซนอควาเรียม ถ้าเดินลงมาก็จะเจอกับนี่นะครับ ก็จะเป็นปลากระเบน ซึ่งเห็นไหมมันจะพรางตัวอยู่ อันนี้ก็เป็นปลากระเบนเหมือนกันนะผม แต่ว่าเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีปลา อันนี้นะครับก็จะเป็นปลากระพงนั่นแหละ ปลาเบส อันนี้ก็จะเป็นปลาสากนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นปลาแบสที่เป็นทะเล ปลากระพงนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นปลาฉลามหัวบาก ฉลามเสือแล้วก็ฉลามขาว ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนสัตว์ปีกครับ ก็จะมีนกหลายประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกกระจอกครับ แล้วก็นกพิราบ แล้วก็จะมีนกอะไรอะ นกนางนวลนะครับ แล้วก็จะมีนก อันนี้มันไม่ใช่นกนะเนี่ยมันคือเป็ด อันนี้ก็เป็นนกกาดำแล้วก็สวนรวมนกนานาชาติ โอ้โหเหลือยาวไกลโคตรๆเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอควาเรียมที่จะมีปลาว่ายผ่านหัว แต่ว่าปลานี่มีไม่เยอะนะ โอ้โห นี่มันสวรรค์ของคนรักสัตว์ขี่ชัดๆดูดิ สัตว์ขี่อย่างเยอะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกว่าจะมี lion นะครับ tiger leopard แล้วก็จากัวนะครับ เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเสือดาวนะครับอยู่สี่ตัว คือมันก็สี่ตัวหมดทุกกรงเลยนะ อันนี้ก็เสือจากัว แต่ว่าเป็นเสือจากัวสีดำ แล้วก็สิงโต แล้วก็เสือโคร่งนะครับ ถัดมาเป็นเหมือนรีสอร์ทอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งเห็นแบบนี้นะไม่ได้สร้างเร็วเลยนะ สร้างอย่างนานเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ โซนต่อไปก็จะเมื่อกี้มันเป็นตระกูลแมวนะครับ ออกมาก็จะเป็นตระกูลหมากันบ้าง จะมีไคโยตี้ แล้วก็จะมีไฮยีน่า แล้วก็ grey wolf นะครับ เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า เข้าไปดูก็จะมีนะครับไฮยีน่า แล้วก็หมาป่าไคโยตี้ ซึ่งมีแค่สองตัว จริงๆมันมีสามตัวนะ นี่ อันนี้จะเป็นหมาป่าสีเทา ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการแสดงม้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสนามเล็กที่ไม่มีการแสดงโชว์อะไรมากมายนะครับ ก็แค่นี้ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันก็อยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โอ้โห สนามเบ้อเริ่มเลย <laughs> ก็เอามานั่งดูกันได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโซนหมีกันบ้างนะครับ ก็จะมี brown bear นะครับ black bear แล้วก็ polar bear ซึ่งเราก็จะมีปลาให้ทางล่างนะครับ แล้วมันก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้ ก็จะมีหมีนะครับ ซึ่งจะอาศัยอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็จะมีหมีสีน้ำตาล หมีสีดำนะครับ แล้วก็ถ้าเดินตรงไปเนี่ยก็จะเป็นกรงของหมี polar bear นะครับ ถัดมาเราจะเข้าสู่อุโมงค์สัตว์กันแล้วนะ อุโมงค์สัตว์นี่ก็จะเจอกับเสือดาว ข้างขวาเป็นเสือจากัวร์ แล้วก็สิงโตนะครับ วกไปถึงเสือโคร่งก็จะอยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับ แล้วก็จะมีไฮยีน่า มีหมาป่า แล้วก็มีหมาป่าอีก ซึ่งเป็นไคโยตี้กับ grey wolf แล้วก็จะมีนกคาโซวารีนะครับ แล้วก็นกกระจอกเทศ แล้วก็จะมีวัวกระทิงกับวัวธรรมดานะครับ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม อันนี้มันจะเป็นสีดำ แล้วก็จะมีกวางเรนเดียร์นะครับ แล้วก็กวางมูส แล้วก็ม้าลาย หมูป่า ตรงข้ามกับหมูป่าก็จะมี มันตรงข้ามหมูป่าก็จะมีวิลเดอบีส แล้วก็มีไบซัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแรดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมียีราฟเป็นร้อยตัวผมที่ยืนต้อนรับเราอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอูฐนะครับ แต่ยีราฟเยอะจริงๆ ว่าแต่อูฐไปไหนหมด นั่นน่ะโหแช่น้ำอยู่ โอเคนะครับ ออกจากอุโมงค์สัตว์มาก็จะเป็นอุโมงค์ของ ก็จะเป็นอุโมงค์ปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์ขี่อีกแล้วนะ ไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะผม เส้นทางยังอีกยาวไกล ตอนนี้เราก็จะมาเจอกับน้ำพุที่ใจกลางนะครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นช้าง แล้วก็นี่มันเป็นเครื่องทดสอบนะครับ มันเป็นเครื่องวิ่งแข่งนั่นแหละคุณผู้ชม แล้วก็จะมี บ่อฉลาม แล้วก็จะมีหมีที่หลุด ไม่ มันเกิดตามธรรมชาติ มันไม่ได้หลุดมาจากไหน แล้วก็จะเป็นรูปปั้นจระเข้กับทีเล็กนะครับ อยู่นู่น แล้วก็ เข้าสู่ อันนี้นะครับ เข้าสู่ ด่านต่อไปก็จะมีปลาเป็นจำนวนมากเลยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยพอเดินเข้ามาก็จะเจอกับ หมีนะครับ กองทัพหมีที่เราสามารถดูเวลามันเดินข้ามไปพันข้ามมาได้เลย คือปกติมันจะเป็นปลาใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นหมีจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ เดี๋ยวจะลองสร้างเป็นสัตว์อื่นดู เนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นบันไดกระจกแบบนี้ แล้วก็จะมีกวางให้มันล่าด้วย โอเคนะครับ ซึ่งมันมีหมีทั้งสามประเภทเลยนะ หมีสีน้ำตาลกับหมีดำเนี่ยจะให้เป็นกวางเรนเดียร์นะครับ แต่ถ้าเป็นหมีขั้วโลกเนี่ยจะให้เป็นกวางมูสเพราะว่าตัวมันใหญ่กว่าปกติก็เลยต้องให้เป็นเหยื่อมันต้องใหญ่หน่อย ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ สัตว์เวอร์ชั่นที่แบบมีป้ายบอกนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นยีราฟ อันนี้ก็จะเป็นหมาไฮยีน่านะครับ แต่ว่าต้องไปดูป้ายตรงนี้นะ นี่ ถัดมาก็จะเป็น brown cow นะครับ ก็จะเป็นวัวนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นไคโยตี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น brown bull นะครับ หรือว่าควายสีน้ำตาลนั่นเอง หรือว่ากระทิงก็ได้ แล้วก็ grey wolf ซึ่งไปไหนแล้วอะ grey wolf ซึ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของ brown bear นั่นเองนะครับหรือว่าหมีดำ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ black bear นะครับหรือเอ๊ะไม่ใช่ brown bear มันคือหมีน้ำตาล แล้วก็ black bear ก็คือหมีดำนะครับ ก็จะเป็น polar bear นะครับ ซึ่งเป็นหมีขั้วโลก แล้วก็จะเป็น black cow นะครับ ซึ่งเป็นวัวสีดำนั่นเอง ฝั่งนี้ก็จะมี leopard นะ ก็ว่าอยู่ เกวูฟมันหายไปไหน <laughs> เลือดมันแค่ 20 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ คนละตัว คนละตัว โอเค อีกทีนึงมันตาย โอเค เลือดเหลือศูนย์จะเหลือไปเพื่อ เพราะยังไงศูนย์มันก็ไม่มีค่า เล็บผ่านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น black bull หรือว่ากระทิงดำหรือว่าควายดำก็ได้ ต่อมาเป็นจากัวนะครับ จากัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นสิงโต มาดูสัตว์น้อยสัตว์เล็กกันบ้างนะครับ ก็จะมีอูฐม้าลายนะครับอะไรคาสาวรีหมูป่า กระจอกเทศ แล้วก็เรนเดียร์แล้วก็มูสนะครับ กวางแหละ แล้วก็วิลเดบีแล้วก็ไบซัน แล้วก็แรดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสือ แต่ป้ายมันอยู่นี่นะ นี่นะครับ ก็จะมีป้ายของแต่ละตัวบอก ต่อไปก็จะเป็นส่วน โอ้โห ป่าโคตรดงดิบ <laughs> ดงดิบสุดๆ โอ้โห มาถึงก็เจอเสือเบงกอลมาต้อนรับเลย เสือโคร่งมาต้อนรับเลยทีเดียวนะครับ ก็นั่นแหละคุณผู้ชมก็จะมีพวกหมีนะครับ เข้าไปข้ามแม่น้ำไปนะครับก็คือปกติมันต้องวิ่งรถข้ามใช่ไหมอันนี้คือเดินข้ามมาเลยครับผมมันเป็นแม่น้ำที่ทอดยาวไปตรงเนี้ยมันเรียกว่าแม่น้ำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ยาวขนาดนั้น มันโคตรเตี้ยเลย ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของรูปปั้นนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นรูปปั้นยีราฟอะแล้วก็จะมียีราฟตัวเล็กๆครับ เต็ม แล้วเราจะเห็นจุดเริ่มต้นที่เรามาด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนี่นะมันจะมี ถ้าเราเลี้ยวมาทางนี้นะครับ คือเราต้องไปขึ้นตรงยีราฟก่อนคุณผู้ชม และคือทางขึ้นยีราฟเนี่ย มันจะมีเลี้ยวมาใต้สะพานนะครับ แล้วก็ต้องเดินมาใต้สะพานแบบนี้ แล้วมันจะมีทางออกจากใต้สะพานแบบนี้นะครับ และเราจะต้องเดินมาถ้าเราอยากไปต่อนะครับ ไปต่อถึงสิ้นสุดนะครับ แบบนี้ คือถ้ามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมมันจะมีรูปปั้นสิงโตคอยต้อนรับ แล้วก็จะมีประตูที่เป็นไม้นะครับ เข้าไปเหมือนเป็น airport นะคุณผู้ชมมันคือที่รอสนามบินตรงแต่หลังคามันพังนะ แล้วก็จะมีรถลัมโบกินี่ แล้วก็จะมีเครื่องบินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รูปปั้นไททันทีวีแมนก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วเจอกัน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ